สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับผม สูตรล่าง ผมคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ รวมในคลิปเดียวเลยครับผม ให้รู้เรื่องไปเลยครับ รวมสูตรล่าง นะครับ รวมสูตรล่าง ไปดูกันเลยครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผม ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ พอดีวันนี้วันอาทิตย์นะฮะลูกค้าที่ร้านเยอะมากนะฮะวันหยุดติดต่อกันสี่วันนะครับ สูตรนี้ก็ เข้ามาเจ็ดงวดนะฮะ สูตรนี้ก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับ เบื้องต้นชนแล้วที่แปดนะฮะล่าง สูตรนี้ก็เจ็ดงวดนะครับ ทำไมถึงเจ็ดงวด เพราะว่าทำมาพร้อมกันนะฮะ สูตรนี้เป็นเลข อันนี้คือสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ชนที่แปดอีกแล้วครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็เข้ามา แปดงวดนะ นี่เอางี้เลย วิ่งล่างตัวเดียว อันนี้เจ็ดงวด อันนี้แปดงวด ครับผม เอาอีกไหม ถ้าจะทำเป็นทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปนี่ นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคลิปไปแล้วครับเนี่ย ผมรวมในคลิปเดียวเลยครับ อันนี้ก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับ อันนี้คนละสูตรนะครับ แต่ได้เลขตัวเดียวกันนะครับ เจ็ดกับแปด สอง ขอบอกตรงนะครับ ถ้ามาแบบนี้นี่ผมโคตรมั่นใจเลย ผมเคยทำเม็ดเดียวเข้าด้วยซ้ำนะฮะ มาแบบนี้นี่ผมโคตรมั่นใจเลย ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผม ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้ารวมเลขก็ได้ สอง หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว วินเลยครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า หก เจ็ด อันนี้เบา อันนี้เบา หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า อันนี้ก็เบาครับ เพิ่งออกไป ตัวนี้เบาเนี่ยตัวกัน เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดติดตามนะครับ อันนี้เขียนไปตามสูตรนะครับ อ้าว ล่างนี่เด่นนะครับ ถ้าจะพูดไปแล้วนะครับหนึ่งแปดนี่เยอะที่สุดนะฮะหนึ่งสองสาม สี่แปดมีสี่สูตร เจ็ดหนึ่งสองสาม เจ็ดมี สามสูตร เด่นแปด เด่นแปดรองเจ็ด อ้าววิ่งล่าง เอา แปดโผล่มาเลยวิ่งล่าง วิ่งล่างนี่แปด แล้วพี่เสียดายน้อง ที่จริงอีกสูตรหนึ่งนี่ก็ได้ สี่หกแปดไอ้สี่หกเก้า แต่สูตรวิ่งตัวเดียวนะฮะสูตรวิ่งตัวเดียว พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรวิ่งตัวเดียว สามสูตรไม่ชนเลย ไม่ชนเลย ถ้าจะคัดเด่นเนี่ย เด่นแปด นะฮะเด่นแปด เอามาเทียบกับไม่ใช่เทียบเอามารวมกับ สูตรวิ่งตัวเดียวนะครับ ก็สองแปด สองหก สองเก้า นะครับ รวมเด่นนี่ก็ สอง หก แปดเก้า สองหกสองแปดสองเก้า หกแปดก็เบาๆลง ไม่รู้อ่ะ ก็ โทษทีครับพูดผิดพูดใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะครับ ก็คือ ว่าไปตามสูตรนะครับ อันนี้คือเด่นสุดนะครับ เด่นสุด เด่นสุดตามสูตรนะครับ อันนี้ก็รองลงมา หกแปด หกเก้า นี่คือตัวรองนะครับ ล่างนี่ ผมไม่ชอบเลขน้อยตัว สรุปวิ่งล่าง อันนี้เขียนยังไม่เสร็จเลยแปดโผล่มาเลย วิ่งล่างแปดกับสองครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับ ตัวเดียวเลขตัวเดียวคือแปด สองตัวมาหนึ่งตัววิ่งล่าง แปดกับสอง เม็ดเดียวนะครับชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัวนะครับ จริงๆผมผมซื้อทุกตัวครับผมซื้อทุกตัวแต่ผมจะเน้นหนักสองหก สองแปด สองเก้าแต่สองแปดนี่ผมว่าไม่มา ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ออกยากมากตัวนี้นะฮะตัวนี้ออกยาก สองแปดนี่ออกยาก ผมเน้นเนี่ย ผมเน้นสองตัวนี้นะฮะ ผมเน้น สองหก สองเก้า ไปกลับด้วยนะครับ เด่นแปดวิ่งล่างแปดสอง เน้นอีกที ผมชอบส่วนตัวนะครับสองหก สองเก้า ครับผมผมสัญญาไก่ย่างของกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ กด แชร์ให้ด้วยก็จะกราบขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณหลายๆครับ